นักเรียนนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของการทบทวนนะคะ วิธีการเรียงสับเปลี่ยนนะคะ เชิงวงกลมนะคะ ซึ่งจริงแล้วเราเรียนไปก่อนหน้าที่เราจะหยุดยาวเนาะ เรามาทบทวนก่อนนะคะครูยกตัวอย่างเนาะตัวอย่างที่1นะคะ มีนักเรียนชาย 6 คนนะคะ หญิง 6 คนนั่งรอบโต๊ะกลม จะทำได้กี่วิธีถ้าไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมคำว่าไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมก็คืออะไร ก็คือคละเพศได้เลยนั้นชาย6หญิง 6 ก็คือ 12 คนถูกไหมมี 12 คน เพราะฉะนั้นนั่งรอบโต๊ะกลมก็คือสูตรว่าอะไรคะ n ลบ1แล้วก็ fac โอเคไหมนะน่าจะยังจำกันได้นะคะ เพราะนั้นมันก็จะคือ 12ลบ1 fac เท่ากับ 11 fac นักเรียนก็กดเครื่องคิดเลขเองเนาะอันนี้ไม่ยาก แต่ถ้านั่งสลับระหว่างชาย1คนหญิง1คนก็คือคละเพศนะคะ วิธีการคืออะไร วิธีการคือให้ลงเพศใดเพศหนึ่งลงเป็นหลักวงกลมไว้ก่อน สมมุติถ้าครูลงผู้ชาย นะลงวงกลม เพราะนั้นถ้าเราลงวงกลมเราก็ต้องเป็นไงคะ เราก็ต้องเข้าสูตร n ลบ1 fac ถูกไหมมันก็คือ6ลบ1 fac ในส่วนของผู้ชาย แล้วผู้หญิงก็จะเข้าแทรกบริเวณที่ว่าง เพราะฉะนั้นการเข้าแทรกของผู้หญิงบริเวณที่ว่างตามหัวลูกศรมันก็จะมี 6 ตำแหน่งเนาะ พวกนี้เราเรียนไปหมดแล้วนะคะ นี่แค่ทวนซ้ำ เพราะฉะนั้น 6 ตำแหน่งก็คือคูณด้วย6 fac นั่นเอง มันก็จะได้5 fac 6 fac โอเคนะ อันนี้กรณีสลับ1นะคะ ชาย1หญิง1ถ้ากรณีต่อไปใน 1.3 นะคะ 1.3 ก็คือสลับระหว่างชาย2คนหญิง2คน คิดคล้ายกันก็คือลงเพศใดเพศหนึ่งไปก่อนนะคะ กูอ่ะลงหญิงบ้าง หญิง1หญิง2หญิง3หญิง4หญิง5และผู้หญิงคนที่6ถูกไหมคะ ก็คือ6ลบ1 fac แต่คนนี้วิธีการที่ผู้ชายเข้าแทรกเนาะเขาสลับหญิง2ชาย2นั่นหมายความว่าหญิง2คนแล้วผู้ชาย2คนเข้าบริเวณนี้ หญิง2คนผู้ชายอีก2คนเข้าบริเวณนี้ เพราะฉะนั้นผู้ชายคนที่1กับคนที่2เข้าตรงนี้ ถูกไหมแล้วคนที่3คนที่4เข้าตัวนี้ นะคะ แล้วก็ เว้นไป2คนคนที่5กับคนที่6ก็เข้าตรงนี้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งในการนั่งก็จะ กี่ที่คะ2 4 6 6ที่นั้นผู้ชายก็6 fac เหมือนกันถูกไหม แต่ผู้ชายไม่จำเป็นต้องเข้าที่ตรงนี้ได้แบบเดียวถูกไหมคะผู้ชายจะสามารถเข้าตรงไหนได้บ้างอีกผู้ชายก็สามารถเข้าระหว่าง หญิงคนที่1กับหญิงคนที่2ก็ได้ก็คือตำแหน่งที่ครูขีดค่าตรงนี้ สีแดงด้วยปากกาแดงถูกไหมคะแบบที่2ก็คือผู้ชายเข้าตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เว้น2คนผู้ชายเข้าตรงนี้นะคะเว้นไปอีก2คนผู้ชายก็เข้าตรงนี้ดังนั้นวิธีการเข้าแทรกพูดถึงวิธีการเข้าแทรกผู้ชายอาจจะแทรกระหว่างผู้หญิงคนที่1คนที่2ก็ได้เพราะนั้นมันก็เลยต้องคูณ2แบบ โอเคไหมมันก็คำตอบมันก็จะเป็น2คูณด้วย5 fac แล้วก็6 แฟกนั่นเอง มันจะต่างกับการนั่งแถวตรงนะนักเรียน ถ้านั่งแถวตรงนะคะ มันจะสลับกี่คนก็คือเหมือนกัน ถูกต้องไหม คราวนี้มาดูต่อ 1.4 นะคะ 1.4 ถ้านั่งสลับระหว่างชาย3คนและผู้หญิง3คน ชาย3หญิง3เหมือนเดิม เอาหลักวงกลมก่อน เพราะฉะนั้นเพศใดเพศหนึ่งก่อน ครูก็ลองชายก่อน ชาย4ชาย5นะคะ ชาย6มันก็จะเป็นผู้ชาย6ลบ1แฟกเหมือนเดิม แต่วิธีการที่ผู้หญิงเข้าแทรก ผู้หญิงสามารถเข้าแทรกได้ตรงไหนบ้างก็คือ ชาย3คนนะคะ1 2 3ผู้หญิงเข้าแทรกตรงนี้ กับผู้หญิงเข้าแทรกตรงนี้ ถูกไหมคะ แบบแรกก็คือผู้หญิง3คนเนี่ยหญิง1หญิง2หญิง3ก็มี3ที่นั่งถูกไหมหญิง4หญิงคนที่5และหญิงคนที่6ตรงนี้6ที่นั่งก็6แฟกอยู่แล้ว แต่ก็คล้ายกับเมื่อกี้ก็คือ มันไม่จำเป็นที่ผู้หญิงจะเข้าแทรกบริเวณนั้นบริเวณเดียวใช่ไหมคะ ผู้หญิงอาจจะเข้าแทรกบริเวณนี้ก็ได้ เห็นไหมบริเวณนี้เราเว้น3คน สีเขียว ใช่ไหมคะ หรือก็อีกทำนองเดียวกันก็คือผู้หญิงก็อาจจะเข้าแทรกตรงไหนอีก ระหว่างชายคนที่2กับคนที่3ก็คือบริเวณตรงนี้ ที่คุมวงกลม เว้น3คนก็คือบริเวณตรงนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเข้าแทรกมันก็จะได้เป็น3แบบถูกไหมคะ ตรงลูกศรสีแดง กากบาทสีเขียวและตรงวงกลม เพราะฉะนั้นมันก็เลยคูณ3เข้าไป ก็จะเป็น3แบบนะคะ คูณ5แฟก แล้วก็6แฟกนั่นเองก็กดเครื่องคิดเลข ดังนั้นนั่งวงกลมเวลาสลับกันสลับที่นะคะ สลับเพศมันก็จะเป็นลักษณะของการที่ สลับ2ก็คูณ2สลับ3ก็คูณ3แบบ3วิธีเข้าไปโอเคนะ อันนี้คือเป็นสลับชาย1หญิง1ชาย2หญิง2นะคะชาย3หญิง3อ่ะ ไปควบคู่กันไปเลยนะคะ ต่อมาถ้าเป็นลักษณะของ วงกลมเหมือนกันค่ะ แต่เป็นลักษณะของการตรงข้ามกันนะนั่งตรงข้ามกันก็คือฟิกมาเลยอ๋อขอโทษ นั่งติดกันนะคะเป็นลักษณะของเขาต้องการให้คนสองคนคือนิดและหน่อยเนี่ยเป็นเพศผู้หญิงเนี่ยติดกันเสมอ ติดกันคืออะไร ติดกันคือมัดติดเป็นหนึ่งก้อนถูกไหม จากโจทย์เดิมนั่นแหละนะคะ ก็คือชาย6หญิง6ถูกไหมคะแต่อันนี้ละหน่อยเนี่ยมา2คน เพราะฉะนั้นที่เหลือนะคะ จาก12คนนิดละหน่อยไปติดกันแล้วนิดละหน่อย นิดหน่อยมัดเป็น1นะคะ2คน มัดเป็น1ก้อน เพราะฉะนั้นอีก10คนเนาะ อีก10คนต้องมาลงวงกลมถูกไหมต้องมาลงวงกลมนะคะ เพราะฉะนั้น10คนนี้กับ1ก้อนนี้เป็นเท่าไหร่เรียนเป็น11ถูกไหมเป็น11แฟกนั่นเองไม่ใช่11แฟก 11ลบ1ถูกไหมคะ เพราะมันต้องลงวงกลมเนาะทำไมใครงงมีใครงงไหมว่าทำไมเป็น 11 มี 12 คน แต่ 2 คนที่แยกออกมาเนาะ2คนนิดและหน่อย และที่เหลืออีก 10 2 คนนี้มัด 1 ก้อนรวมกับ 10 เป็น 11 แล้วก็ 11ลบ1คือลงหลักวงกลมนะคะ แต่ 2 คนนี้นิดและหน่อยเขาสามารถสลับที่กันได้เองก็คือ2 fac มันก็ได้เป็น 10 fac คูณ2 fac โอเคนะ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการนั่งติดกันนะคะ ต่อมานิดและหน่อยนั่งแยกกันเสมอ มันจะมีวิธีคิดได้กี่แบบ มันจะมีวิธีคิดได้2แบบก็คือ วิธีที่1 วิธีที่1ก็คือในเมื่อเราทำไม่มีเงื่อนไขมาแล้วเนาะในตั้งแต่ 1.1 นะคะ แล้วเรามีนั่งติดกันไปแล้ว เพราะฉะนั้นการนั่งแยกกันก็คือเอา 1.1 กับ 1.5 มาลบกันนะคะ มันก็จะเป็น 11 fac ที่เราทำมาแล้ว ลบกับ 2 fac คูณ 10 fac นะคะ เวลาคิดจะคิดให้ง่ายนักเรียนใช้การดึงตัวร่วม นักเรียนกระจาย 11 fac ออก มันคือ 11 คูณ 10 fac ถูกไหม แล้วลบกับนะคะ2 fac หรือ 2 เหมือนกันเนาะ แล้วก็ 10 fac นักเรียนดึง 10 fac ออก มันก็จะเหลือ 11ลบ2ก็ได้เท่าไหร่ ได้ 9 มันก็จะได้เป็น 9 คูณกับ 10 fac นั่นเองนะคะ แต่ครูเคยบอกไปแล้วว่า วิธีเนี้ยการนั่งแยกมันจะใช้ได้กรณีที่เป็น 2 คนห้ามติดเสมอ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเป็น 3 คนนั่งแยกกัน 4 คนนั่งแยกกัน วิธีที่มันใช้ได้ทุกกรณีคือ วิธีที่ 2 นักเรียนเอาคนที่ไม่มีเงื่อนไขเนี่ยลงไปก่อน ก็หมายความว่านิดและหน่อยเนี่ยอยู่ข้างนอกนะ ฟังดีๆนะ นิดและหน่อยอยู่ข้างนอก เพราะฉะนั้น 10 คนนั้นลงวงกลมไปก่อน 10 คนนั้นลงวงกลมคือ 10ลบ1 fac โอเคไหม มันก็จะเป็นสมมติครูเขียน 10 ตำแหน่ง 4 5 6 7 8 9 10 เห็นไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อ่ะ 10ลบ1 fac คือลงหลักวงกลม นิดและหน่อยมีปัญหานั่งแยก เพราะนั้นนิดและหน่อยก็เข้าตรงที่ว่างตรงนี้สีแดง ซึ่งมันจะมีทั้งหมดกี่ที่นักเรียนลองนับดู1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มันจะมี10ที่ให้นิดและหน่อยเข้า เพราะนั้นคนแรกนิดเข้าคนแรกนิดก็เลือกได้10ที่ถูกไหมแล้วหน่อยก็จะเลือกได้9ที่ถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราลงหลักไว้แล้ว10ลบ1 fac มันก็จะคูณกับอะไร10คูณ9เข้าไปด้วย โอเคป่ะคะ อ่ะ มาดูนี้นะ มันก็เท่ากับอะไร10คูณ9ใช่ไหมคะ แล้ว10ลบ1 fac ก็เหลืออะไร9 fac ความหมาย2ก้อนนี้คำตอบแรกกับคำตอบนี้เท่ากันไหมเหมือนกัน ไอ้10คูณ9 fac ตัวนี้มันก็คือ10 fac นั่นเองถูกไหม เนี่ย10 fac เราก็จะได้10คูณ9 fac เห็นปะคำตอบเหมือนกันเพราะฉะนั้น9ตัวนี้คูณไปข้างหน้า10คูณ9 fac ก็คือ10 fac เพราะฉะนั้นย้ำนะ วิธีนี้ใช้ได้ทุกกรณีคือวิธีที่2ใช้ได้สำหรับ2คนนั่งแยก3คนนั่งแยก4คนนั่งแยกแต่ถ้าวิธี1ใช้ได้เฉพาะ2คนนั่งแยกกันเท่านั้น นะคะนี้จำนะ นะคะ ต่อมาที่มันก็จะออกบ่อยๆมันก็จะถามล้อๆกันมานะคะก็คือในกรณีที่อะไร นิดและหน่อยเนี่ย2คนเหมือนกันนั่งตรงข้าม เมื่อไหร่นั่งตรงข้ามนักเรียนเอาคนที่มีปัญหาเนี่ยลงหลักวงกลมไปเลยก็คือนิด หน่อย ลงหลักวงกลมการลงหลักวงกลมก็คือ n ลบ1 fac เพราะฉะนั้นนิดและหน่อยมี2คนก็คือ2ลบ1แล้ว fac ดังนั้นพอมานั่งวงกลมการนั่งตรงข้ามกันมันก็เป็นการแบ่งอยู่แล้วการจะตรงข้ามเพราะนั้นที่ที่เหลือ มันก็จะมีอีกข้างละ5ที่1 2 3 4 5 1 2 3 4 5มันถึงจะตรงข้าม ถูกไหมคะ ตกขอบ โอเคนะ มันก็จะเหลือฝั่งละ5เพราะฉะนั้นไอ้ฝั่งละ5ที่นี้นะคะมันก็จะมีกี่ที่ล่ะ จะเลือกได้กี่วิธีก็คือ10 fac ได้เลยถูกไหม ที่เหลือก็เข้าแทรกได้เลยก็คือคูณด้วย10 fac เห็นปะคะดังนั้น2ลบ1นะคะ2ลบ1ก็คืออะไรได้1 fac อยู่แล้วเพราะนั้นคำตอบก็คือ10 fac ได้เลยกดเครื่องคิดเลขเอาเนาะอันนี้คือเป็นลักษณะของการนั่ง ตรงข้ามกันโอเคนะคะ นะอันนี้นะคะเสร็จในเรื่องของทบทวนของเก่าเนาะสับเปลี่ยนเชิงวงกลมนะคะ ต่อมานะต่อมา ก็จะเป็นในส่วนของ การเรียงสับเปลี่ยนเหมือนกันเชิงวงกลมด้วยเหมือนกันแต่เป็นลักษณะของอะไร สิ่งของที่มองเห็นสองด้านนั่นหมายความว่านะคะสิ่งของที่มองเห็นสองด้านหมายความว่า มันสามารถพลิกได้เป็นวงกลมอะพวกพวงมาลัยสร้อยข้อมือสร้อยคอนะคะเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ย เหมือนปากกาเนี่ยเปรียบเทียบเนาะเหมือนครูทำให้มันเป็นพวงมาลัยครูร้อยออกมานะ ครูสามารถพลิกนะพลิกซ้ายพลิกขวาเห็นปะคะพลิกซ้ายพลิกขวาได้หมดเลยมันก็จะมีวิธีในการทำเนี่ยได้กี่แบบถ้าเรียนมอง นะปากกามี3สี นะคะ ทำมันจดมุมให้มันเป็นวงกลมเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองเห็นได้กี่วิธีในการที่เอาปากกาต่อกันตรงเนี้ยให้เป็นรูปปิดแบบเนี้ย ก็คือ สูตรคือ n ลบ1 fac เราหารด้วย2นะวิธีมันก็จะน้อยลงกว่าการนั่งวงกลมปกตินะคะโอเคไหมเพราะเราสามารถพลิกมันได้เนี่ย มี3สีเราจะวางยังไง ให้มันแตกต่างกันนะถ้าเราทดสอบอันนี้เขียวแดงน้ำเงินถูกไหมคะเขียวแดงน้ำเงิน ก็ครูสลับ มันก็จะสลับได้หลายแบบเลยถูกปะในวิธีเดียวกันที่เราไม่ต้องสลับตำแหน่งใช่ไหมเขียวแดงน้ำเงินจะสลับยังไงนะวิธีมันก็จะซ้ำเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างข้อนี้ ต้องการทำสร้อยคอนะคะโดยลูกปัด3ลูกมีขนาดต่างกันได้กี่แบบความหมายของมันก็คือเอา n ลบ1แฟกแล้วหาร2นั่นหมายความว่ามี3ลูกก็คือ3ลบ1แฟกหาร2ก็ได้เท่าไหร่ วิธีเดียวเท่านั้นนะคะนักเรียนจะสลับยังไงก็ตามทั้งเรียนจับพลิกซ้ายพลิกขวาบนล่างมันก็จะได้แค่1วิธีหรือ1แบบ นะอันนี้คือกรณีที่นะจะเป็นพวกอะไร พวงมาลัยนะคะสิ่งที่เรายกออกมาได้หยิบขึ้นมาแล้วเราพลิกซ้ายพลิกขวาเนาะสร้อยคอ สร้อยคอนะคะสร้อยข้อมืออะไรพวกเนี้ย นะคะ ประมาณนี้นะคะ ตัวอย่างที่3ต้องการร้อยพวงมาลัยกลมพวงมาลัยนะด้วยดอกไม้5ชนิด จะร้อยได้กี่แบบก็เข้าสูตรได้เลยเป็น5ลบ1แฟก ส่วน2ก็คือ4แฟกใช่ไหมคะส่วนที่2เนาะ4คูณ3คูณ2ไม่ลืมนะแตกแฟกนะคะได้12แบบนะ12แบบ อันนี้นะคะเป็นการเรียงสับเปลี่ยนเชิง วงกลมแบบที่เรามองเห็น2ด้านบนล่างซ้ายขวาพลิกไปพลิกมา คราวนี้เรามาต่อเนาะสำหรับกลุ่มเรานะคะกลุ่มว1นะคะเราจะค้างไว้ที่ใบงานที่6หน้า23หน้า23นะใครมีหนังสือเปิดตามนะที่เรายังไม่ได้เฉลยนะคะในส่วนของข้อ1ข้อ4นะส่วนกลุ่มอื่นที่ดูคลิปอยู่อันนี้น่าจะทำกันไปแล้วนะคะนักเรียนก็เป็นการทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ทำสร้อยคอโดยร้อยลูกปัด9ลูกมีขนาดต่างกันได้กี่แบบหมายถึงสร้อยคอก็คือลูกปัดเนี่ยมันขนาดแตกต่างกันเนาะมาร้อยเป็น เอามาร้อยเป็นสร้อยคอนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ9ลบ1แฟกส่วน2ก็ได้8แฟกหาร2เล่นกดเครื่องคิดเลขเองเห็นนะคะ ต่อมาในการประชุมโจทย์มันปนกันนักเรียนดูดี ผู้เข้าร่วมประชุม10คนนั่งโต๊ะกลม คนนะคะนั่งโต๊ะกลมเนี่ยไม่สามารถเอาคนมาพลิกซ้ายพลิกขวาได้เนาะเพราะฉะนั้นคนนั่งโต๊ะกลมมันต้องเป็น n ลบ1แฟกเท่านั้นพอโจทย์มันปนกันเราต้องแยกให้ออก มันก็คืออะไร10คนก็10คนมันก็ต่างกันอยู่แล้วถูกไหม n ลบ1แฟกก็ได้9แฟกกดเครื่องคิดเลขเอาเองนะคะ ข้อ3ปลูกดอกไม้7ชนิดชนิดละต้นนะเป็นกระถาง โดยเขาเนี่ยปลูกรอบเสาธงนะนักเรียนเขาปลูกรอบเสาธง ปลูกได้กี่แบบ ไปปลูกที่รอบเสาธงเรียนไม่สามารถเอากระถางมาพลิกซ้ายพลิกขวาได้ มันคือตั้งอยู่กับที่คล้ายๆคนนั่นแหละ เพราะนั้นไม่ใช่ n ลบ1 fac หาร2นะคะ มี 7 ชนิดก็คือ7ลบ1 fac ก็คือได้6 fac นะคะเห็นนะเขียนนะ มีความต่างอยู่นะบอกวิเคราะห์โจทย์ดีๆ ข้อสุดท้ายข้อที่4นะคะ ดอกไม้ 6 ชนิดนะดอกไม้ 6 ชนิดนำมาร้อยมาลัยกลมได้กี่แบบ 6 ชนิดมาลัยเห็นไหมหยิบมาลัยหยิบเป็นพวงขึ้นมาได้พลิกได้นะคะ มันก็จะเป็น6ลบ1 fac อันนี้หาร2เพราะเราสามารถมองเห็นได้หลายทาง ก็เป็น5 fac ส่วน2เรียนคิดเลขเองได้เองนะคะ นะ โอเคนะคะ เพราะนั้นคลิปนี้ก็จะเป็นลักษณะของการทบทวนของเก่านะคะสำหรับใครที่มาดูตรงนี้ยังไม่มีการบ้านเนาะเป็นการทบทวนแล้วก็ถึงใบงานที่6นะคะ ในส่วนของว.1ครูไม่ได้เฉลยข้อที่1ข้อที่4นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ